เมื่อกี้ผมเจอเอือเอือแล้วนะ ดูนะต่อไปนี่แหละ
Still go, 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 go.
เอาละก็สวัสดีครับทุกท่านที่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้วันนี้กันชื่อว่าเอ่อ Free Fire Max เหมือนเดิมนะในวัน Free Fire Max นะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมทำตามสัญญาคือเราจะมาเล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูนะโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นโหมดโซโล่นะ เราไปเล่นโหมดทั่วไป ผมว่าเอาตัวสวรรค์ก่อนดีกว่า สุ่มแผนที่ใช่ปะ ไม่ดีกว่าสุ่มแผนที่ดีกว่าโอเคกดเริ่มฮะโอเคไปเลยรอก่อนนะ โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะตอนทุกคน นะคะทุกคนเดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงก่อน น่าจะมันน่าจะไม่น่าต้อนรับผมผม ปิดเสียงเพลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มนะฮะ โอเคไป
ยังมีสตาร์
ตอนนี้เรามา map อะไรไม่รู้นะ มันชื่อว่า Nextera นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดี ฟาร์มโทเพียแล้วกัน โอเค ผู้เล่นบอทขึ้นวินห้าสิบใช่ปะ โอเคปะรอก่อน โอเค เราเรามาถึงที่นี่นะฮะ พูดถึงอ่ะ พูดถึงเกมนี้อัปเดต อัปเดตเยอะมากเลยนะ บอกไว้ก่อน ผมนี่ทำแทบตามไม่ทันเลย อ่า ไหนอะของนี่ไงของจะละ โอ้ no
Psych!
ไม่ได้มันอัน ตกมาผิดที่ครับทุกคน โอเค เอาปุ่มอัดออกก่อน อ่ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมันจะปิด เดี๋ยวมันจะหยุดอัด อัดไม่ใช่อะไรหรอก ผมต้องเอาออกไปก่อน ผมกดผิดแน่นอน ต้องมาอัดใหม่ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ได้ ได้ เอ็ม โฟร์ มาฮะทุกคน ได้ เอ็ม โฟร์ มาแล้วไม่ reload ด้วยนะทุกคน
Oh shit. Here we go again.
เมื่อกี้ผมเจอเอือเอือแล้วนะ ดูนะต่อไปนี่แหละ
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อยครับ ไหนอยู่ไหน โอเค โอเค เดี๋ยวขออันนี้ก่อน ตอนนี้ได้เอ็มตอนนี้ได้เราได้ไอ้ปืนนั้นมาใช่ปะ โอเคปึ๊บ เก็บมา ผมไม่รู้ว่าไอ้นี่มันมาทำไมไม่รู้ มันเกะกะมาก ได้ด้ามจับบนมา ยังไม่ได้เหรียญสักเหรียญ หนึ่งรีเลือดก่อน ผมเจอเหยื่ออะไรต่อไปแล้วเมื่อกี้เห็นเรดาร์มันไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนนะดูไหนมันอยู่ไหนอ๋อนี่เจอละ เออฮะไม่มา เอาไงเอาไง อันนี้อันนี้ ยังไม่มีไอวอลแล้วเนี่ยอันเนี้ย
Are you serious right now, bro?
เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ สั้นมากค่ะแค่นี้แหละ